วันนี้เขาทำได้สวยนะคะ เพราะว่ามันเท่ากันหมดเลยเนาะนี่เห็นไหม อันนี้มาการิต้านะจ๊ะป้าจิโท โอเค เอาไปให้ลูกค้า สวัสดีค่ะ ทักทายรายงานตัวจากเกาะสมุยเหมือนเดิมนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีค่ะ เผลอแป๊บเดียวร้านของเราก็เข้าสู่เดือนที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ร้านของเราก็เริ่มเปิดเดือนมกราต้นปีที่ผ่านมา
ตอนนั้นก็เป็นช่วง high season มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ที่เกาะสมุยก็เข้าสู่ช่วง low season อย่างเต็มรูปแบบนะคะ อย่างเต็มตัวเลยจ้า ช่วงนี้ก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ รู้สึกว่าช่วง low ปีนี้ไม่เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาติดตามข่าวสารบ้านเมือง
ถ้าทุกคนได้
ติดตามข่าวสารโลกนะคะ ก็คงจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจเมืองนอกช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ทุกคนก็ใช้เงินกันอย่างประหยัดมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าแต่เขาแต่เรานะคะ ช่วงนี้ก็คือ save กันสุดๆไปเลยค่ะ
ชาว
ต่างชาติช่วงนี้เขาก็รู้เยอะนะคะ น้ำปั่นแก้วนึงก็แบ่งๆกันกินแต่ที่เราทำธุรกิจมาหลายๆอย่างนะคะ
ตั้ง
ก็มีปีนี้ละค่ะที่ว่าแย่สุดๆไปเลยนะคะ แต่เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ
ขา
เดินหน้าแล้วอย่าถอยหลังไม่ได้ค่ะนี้ลูกค้าเก่าของเราก็ได้กลับมาแล้วนะคะ
วัน
หลังจากที่เขากลับบ้านไปเป็นเวลาเกือบจะ6เดือนแล้วล่ะค่ะนี้แกก็เลยมา
วัน
say hello ซีลีนนะคะ แล้วก็มาทักทายพนักงานด้วยค่ะจากที่เราไม่ได้เจอกันเป็นเวลาประมาณจะ6เดือนแล้วนะคะ
หลังจาก
พอมาถึงก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันค่ะ ว่าเป็นยังไงสบายดีไหม คุณลุงแกก็เป็นคนฝรั่งเศสเหมือนกันกับซีลีนนะคะ จากเป็นลูกค้ากันก็กลายเป็นคนรู้จักกันไปโดยปริยายค่ะทุกคนลุงแกก็กลับมาที่ประเทศไทยทุกๆ6เดือนนะคะ
คุณลุง
แกก็จะมาอยู่ประมาณ1เดือนค่ะ คนนี้เขาก็จะเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์เลยนะคะ
ค่ะ
สั่งเครื่องดื่มดีๆจ้าดื่มไวน์ขาวเนี่ยจนจะหมดขวดแล้วนะ คุณลุงเขาก็ติดใจไวน์ขาวที่ร้านเรานะคะ
คะ
เป็นไวน์ขาวมาจากสเปนนะคะ เวลาลูกค้าคนนี้มาทีไรนะคะ เขาก็จะสั่งแต่ไวน์ขาวจ้า ไวน์ขาวเนี่ยเป็นอะไรที่เขาชอบดื่มมากๆเลยนะ แล้วก็จะพากันเม้าท์มอยกันตามประสาจากคนฝรั่งเศสเขาชอบเม้าท์มอยกันนะคะ
คะ
ชอบพูดคุยไม่รู้ว่าสรรหาคำพูดมาจากไหน ให้คุยกันทั้งวันก็ยังได้เลยนะคะเห็นสองหนุ่มเขาคุยกันแล้วมิวก็รู้สึกคอแห้งแทนจ้ะมาหาอะไรดื่มในเคาน์เตอร์ดีกว่านะคะ
คะ
ตอนนี้มิวก็กำลังจะทำน้ำโซดากับกอนาดีนนะคะกอนาดีนก็คือเป็นน้ำทับทิมจ้ะทุกคนมิวก็จะมาผสมกับน้ำโซดากินนะคะเวลาที่มิวกระหายน้ำมิวก็จะมากินน้ำโซดานี่แหละค่ะผสมกับน้ำไซรัปที่ร้านเรามีนะคะระหว่างที่สองหนุ่มเขาคุยกันอยู่นะคะ
คะ คะ
เดี๋ยวมิวจะพามาดูแป้งจ้ะอันนี้ก็คือจะเป็นแป้งโฟกาชะนะคะ ถ้าใครดูก็คงจะจำได้นะคะวันนี้ซีลินเขาก็ทำออกมาได้สวยมากๆเลย สงสัยจะเป็นเพราะอากาศร้อนนะคะ วันนี้ก็เลยทำออกมาได้สวยนี้ก็คือพักแป้งให้มันเย็นก่อนนะคะ
สวยค่ะ
เพราะว่าเราเพิ่งจะเอาออกมาจากเตาอบนั่นเองค่ะรอให้เย็นแล้วเราก็จะผ่าให้มันได้6ชิ้นนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าในตู้เย็นนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็จะวางเอาไว้แบบนี้สักพักก่อนนะคะ
ค่ะ
รอให้คุณลุงไปนู่นเลยจ้ะ เดี๋ยวซีลินเขาก็จะกลับมาผ่าของเขาเองนะระหว่างนี้มิวก็จะไปหาซื้อกับข้าวนะคะ
นะคะ
ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้กับร้านเราเหมือนที่มิวเคยไปทุกวัน ซีลินก็น่าจะหิวข้าวแล้วนะคะ
อืม
แต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ เพราะว่าแขกเข้าร้านนะคะ ลูกค้าเก่ามาเนาะ ก็จะต้องคุยกับเขาก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจะเสียมารยาทเอานะคะ ถ้าเราหลีกตัวออกมาเนาะ คุณลุงเขาก็เข้าร้านตั้งแต่ 11 โมงเช้านู่นเลยกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่กลับเลยนะคะ
จน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย2โมงนะคะ2โมงครึ่งแล้วล่ะจ้ะ ซีลินยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ดีที่ยังกินข้าวเช้าแล้วล่ะค่ะ ส่วนมิวไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะคะ ก็ได้ผลไม้แล้วก็กับข้าวนิดนึงจะได้ปีกไก่นะคะทอดกินนะคะ
เอามา
ส่วนของซีลินเขามีกับข้าวที่ร้านแล้วนะคะ มิวจัดเตรียมเอาไว้ให้แล้วล่ะจ้ะ ก็รอแต่คุณลุงไปแล้วก็จะหาข้าวให้ซีลินกินนะคะ วันนี้ซีลินเขาก็กินมันบดแล้วก็มีแฮมของเขานะคะซีลินก็จะกินเป็นอยู่แค่นี้แหละจ้ะ อ้อมแอมอ้อมแอมอย่างนี้นะคะ เมนูของเขาก็จะมีไม่เยอะจ้ะ กินอะไรก็กินง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเนาะ ส่วนของมิวก็จะกินเป็นปีกไก่ทอดนะคะ วันนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่หิวข้าวนะคะ ก็เลยมานั่งกินผลไม้รอจ้ะ แล้วก็ดูลูกค้าไปด้วยนะคะ ช่วงที่ซีลินเขาติดแขกนะคะ รับลูกค้าอยู่เนาะ ก็มีลูกค้าโต๊ะอื่นๆเข้ามาด้วยวันนี้รู้สึกว่าเราจะไม่เหงานะคะ
วันนะคะ
รู้สึกว่าคลึกครื้นเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ
ไม่
เพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าใหม่ก็ทยอยกันเข้าร้านจ้ะวันนี้มิวข้าวก็ไม่กินนะคะ
ส่วน
เดินกินน้ำทั้งวันจ้ะวันนี้รู้สึกว่าอากาศที่เกาะสมุยเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนอย่างที่มิวรายงานไปละจ้ะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ในแต่ละวันเนาะมิวก็มาพักผ่อนหย่อนใจในเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็มองดูลูกค้าข้างนอกด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าก็ทยอยเข้าร้านกันแล้วล่ะค่ะ
ลูก
เห็นโต๊ะหนึ่งเข้านะคะ
ค่ะ
ก็จะตามกันมาติดๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าวันไหนไม่มีลูกค้าเข้าเลย
ร้านเราก็จะรู้สึกว่าเป็นเงียบๆนะคะเห็นโต๊ะหนึ่งเข้าก็ตามกันมาติดๆเหมือนวันนี้ละจ้ะ
แต่ถ้าเขาเห็น
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่คลึกครื้นนะคะ ในช่วง low season แบบนี้เนาะ ยังดีที่มีลูกค้าเก่าแวะเวียนเข้ามาหาอยู่บ้างนะก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมาได้ทุกวันนะคะ
แต่
บางคนเขาก็มาวันเว้นวัน บางคนก็นานๆทีมานะคะ มันก็แล้วแต่วันเนาะ มิวก็เอาแน่เอานอนไม่ได้จ้ะในแต่ละวันค่ะ หลังจากที่พักผ่อนหย่อนใจได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เข้าร้านนะคะ เป็นสองสาวนะคะ เพิ่มมาอีก2คน มิวก็วิ่งไปรับออเดอร์เองเลยนะคะสองสาวของเราก็สั่งเป็นค็อกเทลมานะคะ2แก้ว ก็จะมีโมจิโต้แล้วก็ไหมไทย เดี๋ยวมิวก็จะต้องทำออกไปเสิร์ฟพร้อมๆกันเลยนะคะ
เด
ถ้าลูกค้ามา2คนแบบนี้หรือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ๆ มิวก็จะพยายามเสิร์ฟให้พร้อมเพรียงกันเลยนะคะ เพราะว่าชาวต่างชาติเวลาเขาดื่มเขาก็จะรอกันนะคะ
คะ
รอชนแก้วกันอะไรประมาณนี้แหละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เวลาทำงานทำไมมิวถึงต้องทำเร็วๆ
จะ
เพราะว่าถ้าลูกค้ากลุ่มใหญ่เข้ามาเดี๋ยวจะเอาไม่ทันเนาะ อย่างที่มิวบอกไปในคลิปก่อนๆเนาะจ้ะ ตอนนี้มิวก็จะทำค็อกเทลพร้อมๆกันเลยนะคะ มีแค่2อย่างเองเนาะ ใช้เวลาไม่นานโต้มิวก็จะใส่แก้วแบบนี้เลยนะ
โมจิ
แต่ว่าส่วนไหมไทยเราก็จะต้องเชคนิดหน่อยจ้ะ เพราะว่ามีส่วนผสมหลายอย่างมากๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้มิวก็กำลังจะทำไหมไทยนะคะ ไหมไทยก็มีส่วนผสมหลายอย่างมากๆเลย อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ ตอนนี้เราก็ผสมไปประมาณ3เหล้าแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำสับปะรดนะคะน้ำส้ม
น้ำ
แล้วก็กรนาดีนนะคะ น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ เราก็จะทำการเชคเชคเชคเพื่อจะให้ส่วนผสมเข้ากันดี ค่ะทุกคนเสร็จจากเสิร์ฟลูกค้าเดี๋ยวมิวก็จะไปหาข้าวให้ซิลีนกินนะคะ เดินเข้ามาลอดดูในครัวหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ คงจะหิวข้าวน่าดูแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้มิวก็จะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของมิวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มิวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
สำหรับ
สวัสดีค่ะ